สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือว่าธนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ ๆ เข้ามาอย่างนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่น ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมพามาชมรถสวยๆสักหนึ่งคัน เป็นรุ่น Isuzu D-Max นะครับนะฮะคันนี้ก็จะเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ เป็นไฟแหลมแล้วนะครับผมนะฮะหรือว่าหน้าไฟหน้าข้าวหลามตัดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ จดทะเบียนปี สองห้าสี่ สี่เก้า นะครับ หรือว่าปี สองพันหก เป็นโฉมนี้นะครับ เป็นแอร์กลมแล้วนะครับ รถคันนี้รถบ้านมือเดียวเลยนะครับ สภาพรถสีสันก็ค่อนข้างถือว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะเพราะรถสีดำก็จะค่อนข้างดูแลรักษายากนิดนึงนะครับ อ่ะสภาพรถนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมพาชม แล้วก็ในเรื่องของยางนะครับ ยางก็จะเป็นยางมิชลินด้วยนะครับผมดอกยางเหลือๆนะฮะยางดีมากนะฮะคันนี้ ยางอาจจะปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนะฮะแต่นะครับเหมือนไม่ค่อยจะได้ใช้งานนะครับ ดอกยางยังล้นๆนะครับ ลึกมากนะครับนะฮะแล้วก็แก้มยางสวยมากเป็นยางมิชลินด้วยนะครับ ยางมิชลินทั้งสี่เส้นนะครับ ส่วนสีสันรถนะครับ เดิมบางนะฮะเคยเก็บสีแค่บางชิ้นเท่านั้นเองนะฮะ นี่ครับเดิมบาง อาจจะมีลักยิ้มบ้างนิดหน่อยนะครับ นะฮะพวกนี้จะมีลอกล่อนหน่อยมือเปิดนะครับ นะฮะ อ่ะนะครับมาดูภายใน ภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้ากุญแจนะครับเป็นรีโมทแต่เป็นรีโมทแยกนะครับ มันรุ่นแรกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกนะฮะ อ่ะนะครับ พวงมาลัยเป็นหนังแท้นะครับ อาจจะมีลอกล่อนตามการใช้งานตามเลขไมล์ของมันนะครับคอนโซลสวยนะครับ หลังคาฝ้าสะอาดสะอ้านนะฮะพวกเบาะต่างๆ ก็ยังเป็นเบาะเดิมอยู่นะครับ อาจจะมีฉีกขาดตรงคนขับ นะฮะขึ้นลงนิดนึงนะฮะ เลขไมล์คันนี้ก็จะอยู่ที่นะฮะ เอานะครับ เดี๋ยวผม อ่ะนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นนะครับ เมื่อกี้กลัวเสียงเพลงเข้าลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวจะโดน ตัดไปนะครับ อ่ะนะครับ เลขไมล์สองแสนเจ็ดหมื่นสภาพรถก็จะอยู่หลักประมาณนี้แหละนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียว ส่วนความเดิมนะครับ นี่มาดูความเดิมนะฮะ ผมจะพาดูเล่มตอนนี้เลยนะครับ หลังจากดูเม็ดอาร์คนะฮะ สีเดิมไม่เคยสาดสีเข้ามานะครับ ความเดิมเม็ดอาร์คชัดเจนหมดนะครับ อ่ะมาดูนะครับท่านใดที่มีครอบครัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับอยากเปลี่ยนแคปนะฮะก็เลือกสี่ประตูได้เอารถมาตีเทิร์นได้นะครับคันนี้จดทะเบียนปี สองห้าสี่เก้า นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ จัดผ่านไทยพาณิชย์ลิสซิ่งนะครับ นะฮะแล้วก็รับโอนนะครับเมื่อปี ห้าสี่ นะครับมีแค่นี้เลย หน้า สิบหก หน้า สิบแปด นะครับหน้า สิบหก ภาษีปัจจุบัน สองพันสี่ร้อย นะฮะ นะภาษี สองพันสี่ร้อย แล้วก็ หน้า สิบแปด มีแค่โอนกรรมสิทธิ์ธรรมดานะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับ นะไม่มีอะไรมากมาย นะครับ อ่ะโอเคนี่คือเล่มมือเดียวนะครับ ส่วนความเดิมนะฮะมาดูต่อไปนะครับบันไดข้างผมเปลี่ยนใหม่นะครับเนื่องจากบันไดเดิมนะครับมันจะเป็น อ่าเป็นรูปทรงของโรงงานนะฮะแต่ว่ามันตรงนี้มันหายไปก็เลยต้องได้ใส่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อ่ะนะครับ สวยนะครับเป็นบันไดใหม่ภายในก็จะเป็นนี่ครับด้านหลังก็เป็นกระจกไฟฟ้าเช่นกันเบาะแคปนะครับไม่มีฉีกขาดใดๆนะครับผมความเดิมนะฮะ ดูความเดิมโอ้โหแทบจะไม่เคยดึงนะครับ นี่นะครับ อ่ะนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนหมดเลยนะครับไม่คว่ำ ไม่มีชนหนักไม่ว่าจะหน้าท้ายหลังนะครับอาจจะมีเก็บสีแค่บางชิ้นเท่านั้นเองมีซุ้มพลาสติกซุ้มล้อให้ด้วยนะครับเจ้าของใส่มาไม่ใช่ผมมาใส่นะฮะอันนี้ลูกค้าใส่มาผมจะมาใส่เพียงแค่บันไดข้างตัวใหม่นะครับ นะฮะกันชนท้ายเดิมนะครับผมนะฮะ สีสันก็ค่อนข้างเดิมบางนะครับ อ่ะนะฮะ มาดูก็จะมีเคยเก็บสีชิ้นนี้นะครับนะฮะดูแล้วมีการเก็บสีชิ้นนี้แต่หมุดยังเดิมนะครับ ชายท้ายสวยนะครับดูรอนกระบะนะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักแน่นอนนะครับไม่มีการเสริมแหนบรอนกระบะไม่บุบแม็กเลเนอร์ไม่ อ่าไม่ชำรุดนะฮะไม่มีรอยค่อนข้าง ใช้งานบ้านๆธรรมดาธรรมดาเลยนะครับถึงจะได้สภาพนี้นะครับส่วนเมกาฝั่งนี้เดิมนะครับผมหมุดยังเดิมอยู่ ช่วงล่างนะฮะ มาดูช่วงล่าง ยางไหลอยู่ครบนะฮะช่วงล่างแบบนี้ไม่ได้พ่นนะฮะช่วงล่างสวยๆแบบนี้นะครับ เดิมนะครับผมค่อนข้างสวยนะครับ ช่วงล่างค่อนข้างสวยเลยนะฮะเพราะว่ารถไม่เคยย้ายไปไหนนะฮะอยู่ที่อุดร รถคันนี้ใช้ที่อุดรนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับยางดีทั้งสี่เส้นเลย เป็นมิชลินด้วยนะครับสีสีอาจจะมีเรื่องของขนแมวบ้างนะฮะถ้าสังเกตดีๆจะมีขนแมวบ้างนะครับ เพราะว่ารถสีดำจะประมาณนี้แหละนะครับนะฮะ นะครับฝั่งนี้ความเดิม อ่ะนะครับเห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมๆถ้าคว่ำมาเม็ดอาร์คพวกนี้ก็หมดนะแต่ถ้าจะไปทำแบบ อ่ามีการเชื่อมหรืออะไรส่วนมากเม็ดอาร์คมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับนะฮะ อ่ะ ดูดูช่วงล่างนะครับ ดูแชททรงเชสซีนะครับนี่คือแชสซีเดิมๆเขาอาจจะมีคราบแดงๆพวกนี้ก็คือเป็น ดินแดงนะครับดินแดงเพราะว่าทาง อุดรจะเป็นดินของเขาจะเป็นดินภูเขานะครับจะแดงๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ผุนะครับไม่ใช่สนิมนะครับผมไม่ใช่สนิมแน่นอนคอนโซลสวยนะครับ นี่คอนโซลสวยนะครับ ความเดิมฝั่งนี้บ้างนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะพาลองขับ นะฮะ นี่ครับโอ้ดึงยากมากเหมือนไม่เคยดึงด้วยซ้ำนะฮะ ไม่ค่อยได้ดึงไม่ค่อยได้เปลี่ยนมือนะครับก็ส่วนมากก็ไม่มีใครที่จะมาดึงนะครับผม นะฮะ ภาษีก็ตุลาหกหกนะครับ นะฮะ นี่ยางดีมิชลินทั้งสี่เส้นด้วยริ้วรอยจะมีตรงนี้นะครับกันชนหน้า อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจัดการเก็บให้นะครับ นะจัดการเก็บให้ถ้าลูกค้าจบนะฮะแจ้งมาเดี๋ยวผมจะไปเก็บสีให้ประมาณวันสองวันนะฮะส่วนนะฮะที่มีหายไปอีกอันหนึ่งก็คือคิ้วโครเมียมตัวนี้นะครับแต่มันจะหายากอยู่นะครับ อ่า อันนี้ถ้าลูกค้าคอมเมนต์มาว่าอยากได้เดิมนะหรือว่าลูกค้าอยากได้ตัวใหม่แต่ตัวใหม่มันจะเป็นโครเมียมชิ้นเดียวชิ้นนี้จะติดกับตัวกระจังหน้าเลยนะครับแต่เป็นโครเมียมหมดนะฮะได้เหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็จะแถมให้ลูกค้า กลับไปนะฮะถ้าลูกค้าหาคิ้วนี้ได้ก็ค่อยเอาไปใส่ก็แล้วกันนะครับ อ่ะดูห้องเครื่อง มาดูห้องเครื่องกันนะครับว่าเดิมแค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นตัว เอ บี เอส ด้วยนะครับลืมบอกไปมันคือตัว เอ บี เอส นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ก็ช่วยในการเบรกนะครับ ระยะกระชั้นชิดนะฮะหรือเวลานะครับ ต่างๆระบบเจอน้ำเจออะไรนะครับมันจะช่วยกระจายแรงเบรกนะครับแล้วก็ รถนะครับจะไม่เสียทรงเวลาเบรกกระทันหันนะฮะถ้าเป็นรถธรรมดาที่เบรกกระทันหันมันจะค่อนข้างดึงซ้ายดึงขวาควบคุมรถยากนะฮะแต่ตัวนี้จะควบคุมรถง่ายนะครับนะฮะช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ อ่ะส่วนซุ้มซอกนะฮะฝั่งนี้เดิมนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ นะครับซุ้มซอกของนี้เดิมไม่มีการพ่นนะครับ เพจเดิมไม่มียุบไม่มียับนะฮะหมุดดำหมุดเดิมนะฮะหมุดเล็กนะครับคานหน้าเดิมหม้อน้ำเดิมหม้อน้ำแท้ของศูนย์ด้วยนะครับ นะฮะนี่น็อตไม่มีแกะ นะครับตัวนี้อาจจะเป็นปลั๊กหน้านะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็น ดีแม็ก ที่เป็นคอมเร็ว ถัดมาจากปี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์ นะฮะก็จะเป็นโฉมนี้เป็นไฟข้าวหลามนะฮะ นะฮะตัวแรกของเขานะฮะถ้าจะเป็นปลั๊กด้านข้างนะก็จะเป็นประมาณปี ศูนย์แปด ขึ้นไปนะครับซุ้มซอกฝั่งนี้เดิมน็อตไม่แกะนะครับน็อตฝากระโปรงไม่แกะกันความร้อนอยู่ครบ กันความร้อนนะฮะอยู่ครบสวยๆเลยแล้วก็ฝากระโปรงยังเดิมนะครับไม่มีแตะไม่มีชนนะครับนะ นี่สองฝั่งเลยเดิมๆนะครับรถจะมีเปลี่ยนในส่วนของ ประเกนฝาครอบวาล์วบ้างนะครับนะฮะก็ ธรรมดาทุกคันจะต้องมีการเปลี่ยนนะฮะเมื่ออายุหรือเลขไมล์หลักแสนขึ้นนะฮะ มีเปลี่ยนประเกนฝาครอบวาล์วแล้วนะครับฝาครอบวาล์วนะครับไม่ใช่ฝาสูบนะฮะผมนะฮะเดี๋ยวนะฮะผมจะ สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์จะพาลองขับนะครับผมแล้วก็จะแจ้งราคานะฮะเดี๋ยวดูรถกันก่อนใจเย็นๆนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไมค์ฟาดนะฮะเดี๋ยวผมจะปิดสตาร์ทให้ดูใหม่ก่อนครับเมื่อเราเปิดสวิตช์ปุ๊บไมค์มันจะนะครับเช็คก่อนปุ๊บแล้วก็ค่อยสตาร์ทนะฮะ สตาร์ทติดไม่ยากนะครับผม เอ บี เอส ดับแสดงว่าใช้งานได้ปกติส่วนเหลืองๆนี้คือน้ำมันหมดนะครับ น้ำมันนะครับมันน้ำน้ำมันเหลือน้อยนะครับ อ่ะนะครับ มาดูกันนะครับ มาดูกำลังอัดกันก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะพาดูในเรื่องของ การลองขับแล้วก็หม้อน้ำนะฮะ นี่ครับ ไอนะฮะอาจจะมีตอนที่ร้อนร้อนมากๆจริงๆนะฮะอาจจะมีขึ้นมาบ้างนะแต่เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับแล้วก็ ไม่เคกนะครับส่วนหม้อน้ำนะอันนี้จะมีเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับมันก็จะอาจจะไม่ใสมากนะครับแต่ผมนะฮะจะไล่ระบบน้ำให้ใหม่อยู่นะครับก็คือถ่ายน้ำทิ้งเลยแล้วก็เติมน้ำยาให้ใหม่นะครับนี่นะครับ อาจจะมีฝุ่นนะฮะ นี่นะครับ ฝุ่นเยอะนิดนึงแต่ไม่มีฟองอากาศนะครับผมนะไม่มีฟองอากาศน้ำไม่ดันเครื่องยนต์ปกตินะครับผมนะเดี๋ยวผมจะไล่ระบบน้ำใหม่นะครับเพื่อที่จะ ไล่ระบบเปลี่ยนระบบหล่อเย็นใหม่ ให้รถนะครับค่อนข้าง นะฮะลูกค้าเอาไปใช้งานไม่ต้องทำอะไรนะครับก็คืออย่างเช่นคันนี้นะครับผมจะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับแล้วก็จะส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ นะฮะแต่ลูกค้านะครับถ้าจะเอาก็ต้องมีการโอนจองมัดจำนะครับ ส่วนที่เหลือก็ไปจ่ายที่หน้าบ้านท่านนะครับก็มัดจำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมนะฮะ นะมัดจำ หนึ่งหมื่น บาทส่วนที่เหลือไปจ่ายหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปในตอนที่ลองขับนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองขับกันนะครับทีนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาลองขับส่วนแอร์นะครับเย็นเจี๊ยบนะครับผมนะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมนะฮะ ช่วงล่างนะครับไม่ต้องได้ทำนะครับช่วงล่างดีนะครับศูนย์ดีช่วงล่างดีโช้คดีนะครับผมนะฮะแล้วก็ยางดีด้วยทั้งสี่เส้น นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอตีโค้งแป๊บหนึ่งส่วนคันนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้ยออกไม่ได้นะครับแคบมากนะครับ อ่ะ โอ้ไม่รู้จะออกได้ไหมนะครับ <laughs> โอเคนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นๆนะครับ เต็นท์ผมเต็นท์เล็กนะครับรถก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะครับพอมีรถขายบ้างนะครับ น่าจะพอได้แล้วนะครับ ไปลองขับกัน
ไปกันเลย
ไปกันเลยนะฮะลูกสาวบอกว่าไปกันเลยนะครับ ดูอัตราเร่งดูเครื่องยนต์
ไป
นะครับ วิ่งดีนะครับโหเกียร์ดีนะครับจะมีควนนิดๆนะฮะเพราะว่าถ้าอัตราเร่งขนาดนี้ต้องมีควนบ้างนะครับผม นะครับอู้วิ่งดีนะฮะนี่ประมาณเกียร์สี่แล้วนะครับ
มีเกียร์ไหนบ้าง
ขับขี่ปกตินะครับเกียร์แน่นนะฮะทั้งห้าเกียร์ตอนนี้ก็ใช้เกียร์ห้าอยู่แล้วก็เรื่องช่วงล่างไม่มีกุกกักนะครับ นะฮะตอนนี้ความเร็วใช้ที่หนึ่งร้อยรอบก็อยู่ประมาณ สองพัน นะครับนะฮะตัวนี้เป็นสี่ประตูนะครับผมนะฮะ ช่วงล่างดีนะครับแน่นนี่ครับเจอขึ้นตรงนี้อ่ะนะครับโอ้ถือว่านิ่มนะครับได้อยู่ได้อยู่นะครับนะฮะไม่มีกุกกุกกักกักนะฮะแล้วก็รถนะครับจะค่อนข้าง ทรงดีแล้วได้รถมือเดียวด้วยนะครับ นะฮะ คันนี้ก็จะได้รถมือเดียวด้วย โอ้รถติดนะครับ สนใจคันนี้นะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับได้รถมือเดียวป้ายแดงเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ นะฮะพร้อมจัดส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับของเหลวเปลี่ยนให้ทั้งสามอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับนะฮะเปลี่ยนให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของงานสีก็กันชนหน้าเก็บให้นะครับผมแล้วก็กระจังหน้าลูกค้านะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนนะฮะกระจังหน้าตัวใหม่ให้นะครับที่มันไม่มีโครเมียมหลุดแต่มันจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ อ่านะครับแต่ถ้าลูกค้าหาคิ้วอันเดิมได้ค่อยเอาไปใส่นะครับอันนี้ผมจะแถมไปให้ลูกค้าด้วยนะครับสนใจ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง อยากดูรถตัวจริงคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่มีติดนัดติดจองท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับไม่รับนะฮะนัดข้ามวันนะครับ ไม่รับนัดข้ามวันนะฮะ ลูกค้าโทรมาสอบถามก่อนถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองไม่ต้องมัดจำนะครับถ้าพร้อมเดินทางมาได้เลยนะครับนะฮะแต่ถ้าลูกค้าพร้อมจบนะฮะเชื่อใจในทางเรามัดจำ หนึ่งหมื่น บาทรถพร้อมส่งเก็บงานเปลี่ยนของเหลวให้นะฮะส่วนที่เหลือจ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยพร้อมเล่มเอกสารนะครับสำหรับคันนี้นะฮะสนใจ สองแส แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ